สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง Unboxing นะครับ Nike Dunk Hi Game Royal นะครับเพิ่งออกมาสดๆเลย อันนี้คือได้เป็นราคา resale มานะครับ อันนี้คู่สีก็จะเป็นคู่สี โอ จี นะครับ คือคู่สีของมหาวิทยาลัยเคนตักกี้นะครับ เราจะมาดูว่าเป็นยังไงนะครับผม จะเป็นกล่อง standard ของ Nike Dunk นะครับ ทั่วไปนะครับ อันนี้เราจะได้มาเป็นไซส์ เก้าจุดห้า นะครับ เก้าจุดห้า อันนี้นะครับ Game Royal มาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ เป็น standard มาตรฐานของ Nike เลยนะครับ โอ้ นี่คือสีคู่สีเคนตักของมหาวิทยาลัยเคนตักกี้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ทาง Nike Dunk เนี่ย จะมีคู่สีที่เป็น โอ จี เนี่ยอยู่เจ็ดสีนะครับ ก็คือตามมหาวิทยาลัย อย่างเช่น Syracuse นะครับ Iowa นะครับ ก็มีสีแดงก็จะเป็นของเซนต์จอห์นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเคนตักกี้นะครับ สวยมาก นี่ราคาป้ายคือ สี่พันสองร้อย บาท อันนี้คือแนะนำว่าให้ใส่เป็นตรงไซส์นะครับ เพราะว่าอาจจะถ้าใครเท้าเล็กนี่อาจจะลดลงมาสักครึ่งไซส์ เพราะว่า Nike Dunk เนี่ยข้างในเนี่ยมันจะค่อนข้างกว้างตรงหน้าเท้านะครับสำหรับผมเนี่ยปกติแอดมินเนี่ยจะใส่อยู่ปกติจะใส่ Air Jordan สิบ นะครับ แต่ว่าไซส์สิบ แต่ว่าคู่นี้เนี่ยจะลองที่ไซส์ เก้าจุดห้า นะครับ เพื่อความพอดีนะครับ สวยงามเป็นคู่สี two-tone นะครับวัสดุก็จะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ สวยงามทีเดียว ใครสนใจก็สามารถติดต่อมาที่เพจ KICKZMANIA ได้นะครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ